เพื่อนตอนนี้นะโยอยู่ที่พระมหาธาตุเจดีย์ภักดีประกาศที่อำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะบริเวณชายหาดบ้านกรูดนะบริเวณนี้นะก็คือสร้างเป็นเจดีย์นะบรรจุนะพระบรมสารีริกธาตุไว้นะเพื่อนๆรำลึกถึงนะรัชกาลที่ 9 ของเราอะนะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวโยพาเพื่อนๆนะขึ้นไปดูนะบริเวณนะเจดีย์กันนะครับเพื่อนๆบริเวณข้างบนนะพระมหาธาตุเจดีย์ภักดีประกาศนะระยกรรมนะแบบเจดีย์นะสร้างเป็นแบบเป็นคล้ายๆ พระราชวังนะแล้วข้างบนก็จะมียอดเจดีย์นะสีทองทองๆอะนะครับเนี่ยครับประดับอยู่นะครับแปลกตาดีครับเพื่อนๆครับวิวนะที่เป็นมุมทะเลบ้างนะเพื่อนๆนะทะเลบ้านกูดได้บอกเลยว่าชายหาดเนี่ยนะสวยมากนะ เพื่อนก็ถ้าเพื่อนๆนะมาแถวๆบริเวณหาดบ้านกูดนะอำเภอบางสะพานนะก็ขึ้นมาบริเวณนะพระมหาเจดีย์ภักดีประกาศได้ท่องเที่ยวนะที่แบบเห็นมุมได้สวยงามมากๆเพื่อนๆครับ